ที่ดินที่เราแบ่งขายทุกๆแปลงอะค่ะเราก็บอกได้เลยค่ะว่าเป็นที่ดินที่ราคาดีมากๆค่ะเพราะว่า เราซื้อจากแปลงใหญ่มาเนาะเพื่อจะมาทำเป็นแปลงย่อยค่ะแล้วก็พื้นที่ที่เราทำอะค่ะอยู่ในทำเลที่เหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็ นอกจากจะทำที่อยู่อาศัยแล้วก็ยังเป็นมีอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะก็คือว่าซื้อไว้สำหรับแบบว่าขายระยะยาวหรือลงทุนระยะยาวนะคะด้วยแปลงด้วยขนาดแปลงด้วยทำเลแล้วก็ด้วยราคาปัจจุบันที่เราตั้งขายอะค่ะเป็นราคาที่โดยส่วนใหญ่ก็จะต่ำกว่าราคาตลาดอยู่แล้วเนาะลูกค้าที่ซื้อก็เลยจะสามารถที่จะได้ส่วนต่างจากราคาตลาดในปัจจุบันถือว่าเป็นกำไรตั้งแต่ตอนซื้อค่ะท่านไหนที่ไม่มั่นใจหรือท่านไหนที่แบบว่าเอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะราคาที่เป็นได้กำไรเนี่ยตอนซื้อมันคืออะไรนะคะความหมายก็คือว่าเป็นส่วนต่างของราคาที่ซื้อขายกันในที่ดินแปลงนี้กับราคาที่ซื้อขายกันส่วนใหญ่ในตลาดนะคะนั่นคือช่องว่างของกำไรที่เราได้ตั้งแต่เริ่มต้นค่ะดังนั้นท่านไหนที่แบบว่ามองหากำไรในเรื่องของที่ดินมองหาความคุ้มค่าของที่ดินค่ะถ้าเราสามารถที่จะได้ราคาที่แบบว่ามีส่วนต่างตั้งแต่เริ่มต้นนะคะนั่นคือกำไรนะคะแปลงนี้ให้ได้เลยค่ะเพราะว่าเราขายที่ตารางวาละ 9,000 เองนะคะท่านไหนที่มองหาที่ดินแบบลงทุนระยะยาวในพื้นที่บ้านฉางค่ะแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ตอนกลางวันเนาะก็จะเห็นว่าบรรยากาศเงียบสงบมากๆเลยนะคะเพราะว่าบ้านเรือนแถวนี้ค่ะยังไม่หนาแน่นนะคะยังไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนักแล้วก็ยังไม่พลุกพล่านนะคะแต่ไม่ใช่ว่าหมายความว่าจะเปลี่ยวนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่ติดกันเนี่ยเป็นพื้นที่ที่แบบว่ารอการพัฒนาเท่านั้นเองเนาะเพราะว่าติดกันตรงนี้ค่ะก็คือพื้นที่ของ Eastern Star หรือโครงการของสนามกอล์ฟ Eastern Star นั่นเองค่ะรอการพัฒนานะคะส่วนของเราเนี่ยพัฒนารอแล้วนะคะให้ลูกค้าจองได้เลยเป็นโฉนดแล้วพร้อมโอนนะคะท่านไหนที่ มีความพร้อมในเรื่องของเงินตราเรื่องของการซื้อขายค่ะก็เข้ามาดูได้นะคะอยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางเข้ามาได้ทั้งถนนพลาแล้วก็ถนนข้างสนามบินนะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะท่านไหนมีคำถามสงสัยก็เขียนไปได้เลยนะคะวันนี้เรามองเห็นทุกๆท่านที่เข้ามาค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามาติดตามกันนะคะช่องนี้ค่ะก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการขายที่ดินนะคะแต่ว่าที่ดินที่เราขายเนี่ยค่ะส่วนหนึ่งนะคะหลักๆแล้วเนี่ยเราทำที่ดินแบ่งขายซึ่งเนนูทำเอง เลือกทำเลเองจัดผังเองแล้วก็ติดต่อประสานงานเพื่อจะแบ่งแปลงเองนะคะทุกๆแปลงเนี่ยทำเองหมดเลยควบคุมการถมที่การปรับที่การขยายน้ำประปาเข้ามาทุกๆแปลงค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือราคาก็คือสำรวจมาให้ก่อนหน้าที่จะมาตั้งราคาขายนะคะมันอาจจะมีเป็นข้อด้อยในเรื่องของทำเลที่ไม่ได้อยู่ในถนนหลักแต่ว่าทำเลที่เราเลือกอะค่ะเป็นทำเลที่สำหรับทำที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นทำเลที่เหมาะสำหรับการซื้อเก็บ เก็งกำไรระยะยาวนะคะระยะยาวของแปลงนี้ก็คืออยู่ระยะประมาณ3 ปี 4 ปีประมาณนี้ค่ะแค่ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะก็สามารถได้กำไรที่เพิ่มขึ้นอีกหลายต่ออีกหลายอีกหลายหลายหลายหลักเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะคะถ้าเทียบราคาตลาดดูแล้วลูกค้าจะเห็นว่า ตารางวาละ 9,000 ที่เราขายในแปลงนี้ค่ะ แถวนี้จะหาไม่ได้แล้ว นอกจากจะหาราคานี้ยากนะคะ ก็ยังมีขนาดแปลงที่หายากค่ะ เพราะว่าที่ดินการที่เราจะได้แปลงแบบนี้ค่ะ มาจาก 2 อย่างเลยก็คือเป็นที่ดินดั้งเดิมที่มันมีขนาดนี้อยู่แล้ว หรือเกิดจากการแบ่งแปลงออกมานะคะ ซึ่งตัวเรนูเองอะค่ะก็แบ่งแปลงขายนะคะทำให้ตรงนี้ได้ขนาดที่เริ่มต้นที่ 200 กว่าตารางวานั่นเองค่ะท่านไหนที่มองหาที่ดินทำบ้านนะคะ200 ตารางวาก็เป็นขนาดที่กำลังดีเนาะมีตัวบ้านมีสระว่ายน้ำหรือมีตัวบ้านแล้วก็มีพื้นที่จอดรถมีพื้นที่ทำกิจกรรมในครอบครัวค่อนข้างเยอะแบบนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่ที่ดีนะคะแล้วก็ยังสามารถทำกำไรระยะยาวได้ด้วยเนาะแปลงนี้นะคะ ท่านไหนที่เข้ามาค่ะก็จะเห็นสังเกตเห็นรั้วขาวๆแบบนี้ค่ะคาวบอยสีขาวแบบนี้ก็คือเป็นแนวแปลงที่เราทำไว้ให้ลูกค้านะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเวลาที่เราขายที่ดินอ่ะเราจะไม่ค่อยลงพิกัดเนาะเพราะว่าเราอยากจะโดยส่วนใหญ่นะคะไม่ใช่ทุกคนเนาะไม่ใช่ทุกแปลงค่ะโดยส่วนใหญ่ในหน้าที่ขายอะค่ะก็อยากจะเป็นคนพาลูกค้าไปดูเพื่อจะได้อธิบายรายละเอียดของแปลงที่ดินเพื่อจะได้ทราบความต้องการของลูกค้าที่แท้จริงอะค่ะแต่ของเราเนี่ยค่ะเราก็เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ทั้งหมดนะคะลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาดูทำเลเองได้เลยโดยที่ แค่ขอพิกัดเรามานะคะแต่ปัจจุบันตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะบอกเส้นทางในการเข้ามาถึงแปลงนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าหาไม่ยากนะคะถ้าเกิดมาจากถนนพลาก็เลี้ยวเข้าหน้าโรงเรียน2ภาษาได้เลยหรือโรงเรียน GIS นั่นเองค่ะขับมาตามถนนข้างโรงเรียนได้เลยจนกว่าจะเจอ JB Apartment ขวามือนะคะก็ขับมาตามถนนหน้า JB เลยค่ะแล้วก็มองขวามือค่ะจะเห็นรั้วคาวบอยสีขาวแบบนี้นั่นก็คือแปลงที่เราแบ่งขายเลยสามารถขับเข้ามาดูได้แนวแปลงแต่ละแปลงนะคะก็จะเป็นแนวรั้วสีขาวไว้ให้ชัดเจนเลยลูกค้าเดินเข้ามาดูลูกค้าขับรถเข้ามาดูได้เลยชอบแปลงไหนบอกได้นะคะก็ติดต่อเรามาได้หรืออีกเส้นทางหนึ่งก็สามารถเข้าทางถนนพลาได้ด้วยนะคะถนนพลาขอโทษทีค่ะถนนข้างสนามบินซึ่งถนนข้างสนามบินก็คือถ้าเกิดมาจากสุขุมวิทใช่ไหมคะก็เลี้ยวตรงทางที่จะลงไปที่หาดพลานั่นเองแล้วแปลงของเราเนี่ยสามารถเข้าจาก ถนนที่มาที่จะผ่านหน้าวัดคลองทรายได้ เลี้ยวเข้ามาที่ถนนที่จะเข้าวัดคลองทรายค่ะเลี้ยวซอยแรกเลยเลี้ยวซอยแรกเข้ามานะคะแล้วก็ขับมาตามแนวถนนค่ะมองซ้ายมือก็จะเห็นป้าย ขาวๆรั้วคาวบอยแบบนี้ชัดเจนมากๆนะคะใดๆก็แล้วแต่ค่ะเผื่อลูกค้าแบบว่ากลัวมาไม่ถูกนะคะก็ add ไลน์ตามเบอร์โทรในหน้าช่องได้เลยเดี๋ยวเราจะส่งพิกัดให้นะคะแปลงนี้ก็สวยๆแบบนี้แหละค่ะหญ้าเราก็ตัดให้แล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่เป็นหน้าฝนเนาะเราตัดหญ้าอีกสักประมาณ 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นใหม่เดี๋ยวเราจะดูแลให้ตลอดละค่ะแล้วก็แปลงนี้เป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วดินนะแทบไม่ต้องถมแล้วนะคะเพราะว่าเป็นดินดั้งเดิมดินดั้งเดิมของเขาค่อนข้างแน่นแน่นมากๆอาจจะมีบางส่วนที่เราปรับดินขึ้นมาเพื่อให้มันระดับมันเสมอกันนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าเราปรับระดับที่เสมอกันดินก็แน่นแล้วเพราะว่าเราถมตั้งแต่ ปี 66 ประมาณนี้ค่ะ ปี 66 ปลายปีถมเสร็จแล้วทำให้ผ่านฝนมาสักประมาณ1ฤดู2ฤดูแล้วเนาะก็2ฤดูก็ดินก็แน่นพอที่จะแบบลงสิ่งปลูกสร้างได้แล้วหรือท่านไหนยังคิดว่าเอ้ยไม่ปลอดภัยก็สามารถถมเพิ่มได้เนี่ยมีเพื่อนบ้านที่ซื้อไปแล้วแปลงนึงเขาก็ถมสูงไว้เหมือนกันค่ะเขาก็รอให้ดินเซ็ตตัวนะคะก็ช่วงปลายปีก็น่าจะมาขึ้นโครงสร้างบ้านนะคะตอนนี้ก็ถมดินไปก่อนเนาะแต่ตรงนี้ก็ถือว่าโซนนี้ค่ะเป็นที่อยู่อาศัยที่มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะก่อนจะเข้าถึงแปลงเราก็จะเป็นบ้านที่แบบขนาด1ไร่2ไร่แบบนี้แหละค่ะเรียกได้ว่าโซนนี้ถ้าเกิดทำบ้านอยู่อาศัยก็จะไม่แออัดไม่อึดอัดเนาะมีพื้นที่ส่วนตัวเยอะแล้วก็มีพื้นที่แต่ละหลังค่อนข้างเยอะนะคะเราสามารถทำกิจกรรมในพื้นที่ของเราได้เยอะเช่นเดียวกันนะคะหรือท่านไหนนะคะที่แบบว่า มองหาการลงทุนระยะยาวของที่ดินหมายถึงซื้อเก็บอะค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เหมาะสำหรับการซื้อเก็บเหมือนกันเพราะว่า1คือลูกค้าก็จะได้ส่วนต่างจากราคาตลาดแล้วเนาะถ้าท่านไหนที่แบบคร่ำหวอดหรือว่าดูที่ดินอยู่บ่อยๆลองขับมาดูเส้นนี้นะคะมีป้ายขายที่ดินอยู่หลายๆป้ายลองสอบถามได้เลยเรามั่นใจค่ะว่าแปลงของเราก็นั่นแหละค่ะเป็นราคาที่แบบมีส่วนต่างจากราคาตลาดปัจจุบันแล้วก็นั่นเลยมันเลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กำไรที่ทำให้ลูกค้าที่ซื้อที่นี่ได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อนะคะมั่นใจ 100% เลยแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็ลองสำรวจดูก่อนก่อนจะเชื่อเรานะคะเพราะว่า ก่อนที่จะทำแปลงนี้ก็มั่นใจค่ะว่าสำรวจราคามาแล้วระดับหนึ่งเหมือนกันแต่แปลงนี้ไม่ได้หมายความว่ามันดีที่สุดนะคะมันอาจจะมีข้อด้อยในเรื่องของทำเลด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันเข้ามาในซอยเนาะแต่เป็นซอยที่ไม่ใช่ซอยตันค่ะเป็นซอยที่สามารถเชื่อมเข้าไปที่ถนนในสนามกอล์ฟอีสเทิร์นสตาร์ได้เพียงแต่ปัจจุบันยังไม่เปิดเท่านั้นเองแต่ในผังระวางอะค่ะมีถนนที่เชื่อมเข้าไปในโครงการอีสเทิร์นสตาร์ได้ค่ะเรียกได้ว่าอนาคต <laughs> เราต้องบอกว่าอนาคตอะค่ะที่ดินแปลงนี้ก็เป็นทำเลทองเหมือนกันนะคะเลยอยากจะให้ท่านไหนที่กำลังมองหาความคุ้มค่าของที่ดินในเขตบ้านฉางค่ะได้เป็นเจ้าของแปลงนี้ด้วยอีกแปลงหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูพื้นที่โดยรอบกันนะคะว่าพื้นที่โดยรอบของตรงนี้สวยแค่ไหนเผื่อท่านไหนที่ยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูก็จะได้เห็นไปด้วยกันเลยหรือท่านไหนที่กำลังจะหาที่ดินอยู่เผื่อมีคำถามค่ะก็สามารถสอบถามเรามาได้เลยนะคะตรงนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเคเอาไปดู โอเคค่ะ นะคะก็เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูเนาะ แปลงนี้นะคะช่วงกลางวันก็จะเป็นแบบเงียบๆแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าซอยนี้นะคะถือว่าเป็นซอยรองถือว่าเป็นถนนเส้นรองนะคะที่แบบสามารถไปที่โรงเรียนอนุบาลไม่ใช่โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนสองภาษาค่ะสำหรับท่านไหนที่แบบว่าจะหลีกเลี่ยงรถติดที่ถนนพลาแบบนี้แหละค่ะก็สามารถเข้ามาที่ซอยหลังโรงเรียนได้แล้วก็เพื่อเชื่อมไปที่ถนนข้างสนามบินได้นะคะเผื่อท่านไหนที่มาจากทางสัตหีบสามารถใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางรองได้นะคะหรือเป็นเส้นทางลัดได้รับรองไม่มีรถติดแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดู ภายในแปลงนะคะเผื่อ โอเคเนี่ยค่ะ นี่คือภายในแปลงค่ะเนี่ยเราทำแนวรั้วไว้ให้แบบนี้เลยสวยๆเลยค่ะ นี่คือที่ดินแบ่งขายนะคะ ที่เราทำแบบความพร้อมให้ลูกค้าได้เลย คือลูกค้าสามารถเห็นแนวแปลงที่ชัดเจนเลยนะคะ ถนนตรงนี้ก็กว้างอยู่ที่ 8 เมตร เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นเงินสดนะคะ มีเราโพสต์คลิปวิดีโอไปอันนึง แล้วมีบางท่านถามมาว่ามีผ่อนไหมไม่ได้ผ่อนค่ะ เป็นเงินสดค่ะ แต่ว่าการผ่อนเนี่ยอาจจะอยู่ระยะแบบ 2-3 เดือนแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วนะคะ ท่านไหนที่ชอบแปลงไหนก็คือสามารถนัดเราไปที่สำนักงานที่ดินบ้านฉางได้เลยค่ะ นัดโอนเลยนะคะ หรือลูกค้าจะแบบว่าเข้าแบงก์แบบนี้แหละค่ะ ก็อาจจะต้องมีส่วนต่าง เพื่อจะจ่ายแบงก์นิดนึงค่ะ เพราะว่าแบงก์ที่ดินเปล่าอ่ะแบงก์จะให้น้อยนะคะ ให้ได้ไม่เยอะ ยกเว้นเราจะซื้อที่ดินเพื่อทำสิ่งปลูกสร้างแบบกู้เพื่อสร้างแบบนี้ค่ะ อาจจะได้บางส่วน อาจจะได้เยอะกว่ากู้ซื้อที่ดินเปล่านะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่โดยรวมเป็นแบบนี้นะคะ มีผังแปลงก็จะมีแปลงนี้นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็คือ 210 ตารางวา 210 ตารางวาก็เนี่ยค่ะ แปลงนี้แต่แปลงนี้สวยหน่อย เพราะว่าได้ถนน2ด้านนะคะ ท่านไหนที่ชอบสี่เหลี่ยมชอบสี่เหลี่ยมอะค่ะ แปลงนี้สี่เหลี่ยม เป็นแปลงเดียวที่เป็นสี่เหลี่ยมสวยงาม แล้วก็ได้ถนน2ด้านค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ถนนฝั่งนี้ด้วย นี่เลย นี่คือเรายืนอยู่ของมุมของแปลง 210 ค่ะ เป็นแบบนี้ แปลงนี้จะราคา 2 ล้านนะคะ 2 ล้าน แต่ว่าสวยๆเลย สำหรับลูกค้าที่ทำบ้านขายนะคะ แปลงนี้ 210อะค่ะ ก็สามารถที่จะแบ่งครึ่งหรือแบ่ง3ส่วนได้นะคะ แบ่งแนวนี้แล้วก็แบ่งแนวนี้ได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราได้ถนน2ด้านค่ะ ส่วนแปลงนี้ค่ะ ลูกค้าซื้อไปแล้วก็มีแพลนว่าจะทำบ้านประมาณ เนี่ยค่ะ เห็นว่ากำลังออกแบบบ้านอยู่นะคะ แต่เขาถมที่รอแล้วนะคะ ถมที่รอแล้ว แต่น่าจะแบบว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมาทำรั้วนะคะ ตอนนี้ก็คือถมดินรอเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่โดยรวมของเราในโครงการของเรา เห็นไหมคะ เราทำถนนไว้ที่ 8 เมตร ถนนตรงนี้เป็นสาธารณะนะคะ ลูกค้า เป็นสาธารณะ เราเพิ่งทำ เราทำเองไว้เนาะ แล้วก็ยกสาธารณะ เดี๋ยวพอมีบ้าน พอมีที่อยู่อาศัย พอมีเพื่อนบ้านเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราให้ลูกบ้านเนี่ยค่ะ ไปของบประมาณจากอบต.พลาได้นะคะ เพื่อจะทำเป็นคอนกรีตเนาะ แล้วเนี่ยเป็นพื้นที่โดยรวมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ท่านไหนที่เข้ามาก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแถวเนี้ยค่ะ มันจะเป็นแปลงเล็กๆอยู่บางส่วนแล้วเนี่ยค่ะ ตรงบ้านหลังนี้ก็จะมีแปลงเล็กๆแล้วนะคะ แปลงเล็กๆหมายถึงประมาณ100ตารางวาแบบนี้ค่ะ ซึ่งอนาคตเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมีสนามบินเกิดขึ้นเนี่ย น่าจะเป็นบ้านอยู่อาศัยที่ยากมากขึ้นเนาะ ส่วนตรงนี้ที่สูงๆตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของ Eastern Star นะคะ รอการพัฒนาค่ะ โซนนี้ก็เป็นแปลงขนาดใหญ่ อนาคตก็น่าจะแบบมีคนมาเทคโอเวอร์ มีคนมาซื้อไปเพื่อทำโครงการจัดสรรเหมือนกันเนาะ แต่ตอนนี้ค่ะ ใครมาซื้อก่อนแปลงนี้ก็ได้กำไรก่อนนะคะ 9,000 บาทต่อตารางวา ก็เท่ากับไร่หนึ่งประมาณ 3.6 ล้านนะคะ ซึ่งแถวเนี้ยราคานี้ก็เช่นกันค่ะ ไม่มีแน่นอนราคานี้นะคะ แต่ด้วยแปลงนี้เป็นแปลงเล็กด้วย ทำให้แบบลูกค้าที่แบบมองหาความคุ้มค่าค่ะ ก็ต้องมาซื้อตอนนี้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่โดยรวมเป็นแบบนี้ นี่ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลย แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำให้ซื้อเก็บนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้สนามบิน คืออยู่ใกล้สนามบินเนี่ยไม่ได้ว่าแบบจะมีเสียงเครื่องบินเยอะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในโซนที่เป็นเส้นทางขึ้นลงนะคะ อยู่ในโซนใกล้สนามบิน แล้วก็มันจะใกล้ตรงที่เขากำลังพัฒนาเป็นพื้นที่แบบมีโรงแรม มีอาคารที่จอดรถ มีอาคารผู้โดยสารแบบนี้แหละค่ะ โซนนี้ก็อยู่ใกล้นะคะ ดังนั้นซื้อเก็บไว้เลยค่ะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสนามบินเปิด 100% เนี่ย ก็จะมีผู้คนเข้ามาที่สนามบินค่อนข้างเยอะนะคะ ถึงตอนนั้นเราขายเนี่ย เราก็จะได้กำไรมากกว่านี้เนาะ แม้ปัจจุบันเราซื้อเราก็ได้กำไรจากส่วนต่างของราคาตลาดอยู่แล้ว นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ ตรงนี้เป็นที่ดินแบ่งขายค่ะ ที่อยู่ใกล้โรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะ หรือโรงเรียน GIS นั่นเองค่ะ สามารถเดินไปโรงเรียนในระยะประมาณ 5 นาทีเองก็ได้นะคะ เดินไปโรงเรียนได้เลยค่ะ ผ่านหน้า JB Apartment นะคะ แล้วก็แปลงนี้ก็เป็นโฉนดพร้อมโอนแล้ว เราแบ่งโฉนดแล้วเรียบร้อย มีขนาด 210 ตารางวา แปลงนี้ 369 ตารางวาค่ะ เกือบ 1 ไร่นะคะ แปลงนี้ ส่วนแปลงนี้ก็ 253 ตารางวาค่ะ แปลงนี้ สวยๆเลย ท่านไหนเข้ามาก็คือสามารถดูรูปแปลงได้ตามแนวรั้วสีขาวได้เลยนะคะ แนวรั้วสีขาวได้เลย ฝั่งนี้ก็คือมีแปลงเดียวที่ขายไปแล้วก็คือแปลงนี้นะคะ ที่ถมสูงเนี่ยค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แนวถนนก็จากรั้วสีขาวถึงรั้วสีขาวเนี่ยค่ะ แนวถนน 8 เมตรในโครงการ เป็นสาธารณะเรียบร้อยนะคะ ถนนเนี้ยเป็นถนนที่เราทำให้เนาะ ก็เนี่ยค่ะ เราลงจะเป็น หินคลุกนะคะ แต่เดี๋ยวถ้ามีเพื่อนบ้านขึ้นหลายๆหลังอะค่ะ ก็สามารถไปของงบให้เป็นถนนคอนกรีตจากอบต.ได้นะคะ ตอนนี้ด้วยความที่ยังไม่มีเพื่อนบ้านยังไม่มีบ้านเรือนอยู่อาศัยเนาะ การจะไปของงบประมาณก็อาจจะลำบากหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอให้แบบมีบ้านอยู่อาศัยค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะรวมชื่อกันไปของงบประมาณได้นะคะ เนี่ยค่ะ โดยรวมเป็นแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ดินสวยๆหลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะ เนี่ยค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นรั้วคาวบอยสีขาวแบบนี้เลย แปลงนี้ค่ะสวย 210 ค่ะ แปลงนี้ได้ถนน2ด้าน ถนนเส้นนี้เนี่ยค่ะ ถนนฝั่งนี้ แล้วก็ ถนนฝั่งนี้ ท่านไหนที่แบบว่างบไม่ถึงอะค่ะ สามารถหาเพื่อนมา แล้วก็มาซื้อร่วมกันได้นะคะ ใช้การถือกรรมสิทธิ์ร่วมแบบบรรยายสวนได้ เหมือนที่เราลงโพสต์ เราโพสต์คลิปไปวันนี้ค่ะ ท่านไหนที่แบบไม่เข้าใจก็สอบถามเรามาได้ค่ะ หรือจะแบบว่าซื้อญาติพี่น้อง พี่น้องกัน หรือว่าเพื่อนกันก็สามารถทำได้นะคะ แบบบรรยายสวนเนาะ คนละ 110 ตารางวาแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ แปลงนี้สวยงาม เนี่ยค่ะ ถนนทางเข้าก็มาจากฝั่งนี้นะคะ ทางเข้าถนนด้านหน้านั้นก็คือถนนที่มาจากโรงเรียนสองภาษาได้ แล้วก็มาจากซอยทุ่งโปรงได้ค่ะ สามารถออกได้2เส้นทาง ทั้งทางถนนข้างสนามบิน แล้วก็ถนนพลานะคะ หลายๆท่านมองหาที่ดินที่จะทำบ้านค่ะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบมองหาที่ดินติดถนนหลักเนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่ดินติดถนนหลักส่วนหนึ่งคือราคาสูง อีกส่วนหนึ่งก็คือแปลงเล็กจะไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ที่เขามีที่ดินติดถนนหลักอะเขาก็จะเหมือนให้เช่าได้หรือว่าทำร้านค้าได้แบบนี้ค่ะ ราคาก็จะค่อนข้างสูงขึ้นมาแล้วเนาะแต่แปลงนี้ค่ะก็เป็นอยู่ในซอยสำหรับทำบ้านเลย แล้วก็ถ้าไม่ทำบ้านก็ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ แต่ถ้าท่านไหนไม่มีโครงการทำบ้านเนี่ยค่ะเก็งกำไรได้เลย ซื้อไว้อีกสักประมาณปี2ปีก็สามารถแบ่งเพิ่มได้แล้วนะคะอาจจะแบ่งเป็นแปลง50ตารางวาหรือแปลง100ตารางวาแบบนี้ค่ะ เพื่อจะแบบว่า ถัวเฉลี่ยหาลูกค้าได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเชื่อได้ค่ะว่าลูกค้าที่หาที่ดินเพื่อจะทำบ้านนะคะสร้างบ้านเองอ่ะจะมีมากขึ้นเนาะลูกค้าส่วนใหญ่อาจจะแบบว่าหนีกฎเกณฑ์ของหมู่บ้านจัดสรรประมาณนี้ นะคะอย่างตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ดินแบ่งขายยังไม่ถือว่าเป็นที่ดินจัดสรรนะคะเพราะว่ามีแค่8แปลงแต่ตอนนี้เหลืออยู่ที่5แปลงค่ะเหลือที่5แปลงนะคะท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อเบอร์โทรได้นะคะที่หน้าช่องได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศโดยรวม สวยๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเราพามาดูที่ดินสวยราคาดีนะคะที่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะตรงนี้มีอยู่5แปลงให้เลือกเลยนะคะแล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะท่านไหนที่แบบว่ามีเพื่อนแนะนำมีญาติแนะนำหรือมีคนรู้จักแนะนำค่ะแนะนำมาได้เลยค่ะเรามีค่าแนะนำให้นะคะ 3% เต็มค่ะแล้วก็ราคาขายที่เราขาย 9,000 บาทต่อตารางวาก็เป็นราคาที่แบบว่ารวมค่าโอนให้ด้วยนะคะลูกค้าที่ซื้อกับเราเนี่ยไม่ต้องมีค่าโอนเพิ่มแล้วนะคะเราจ่ายค่าโอนให้หมดนะคะ แล้วก็เนื้อที่ในโฉนดก็เป็นเนื้อที่ตามที่ดินจริงแบบนี้เลยไม่ได้มีการหักถนนใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็นเนื้อที่ขนาดเต็มรวมไฟฟ้าประปาก็เนี่ยค่ะเห็นได้ชัดเจนมีถึงแล้วลูกค้าแค่ขอมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเข้าในบ้านเท่านั้นเองนะคะ นะคะที่ดินแบ่งขายค่ะอยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะอยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางมาถนน ตรงถนนหลังโรงเรียนนะคะจะมี2เส้นทางเนาะเส้นทางหนึ่งก็คือมาจากสามารถไปทางพาราฟิชชิ่งพาร์คเนาะอันนึงอีกเส้นทางหนึ่งก็เป็นเส้นทางที่มาทางJB Apartment ค่ะถ้าท่านไหนที่ไม่คุ้นเคยเส้นนี้นะคะสามารถโทรสอบถามเราได้ค่ะเพราะว่าในโซนตรงนี้ค่ะด้วยความที่1คือใกล้ Eastern Star โครงการสนามกอล์ฟ Eastern Star อีกส่วนหนึ่งใกล้โรงเรียนทำให้แบบบางทีอะค่ะท่านไหนที่ไม่เคยเข้ามาเนาะอาจจะแบบงงๆนิดนึงแต่โซนนี้ค่ะเรนูเข้าบ่อยก็เลยจะบอกได้เลยค่ะว่าโอเคตรงไหนมันเชื่อมไปไหนได้บ้างถือว่าสะดวกมากๆนะคะสะดวกมากๆสามารถมีเส้นทางเลือกได้ว่าจะเข้าออกตรงไหนถ้ามาจากถนนข้างสนามบินก็มาที่แปลงได้ถ้ามาจากพาราก็มาที่แปลงได้แบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆค่ะเนี่ยค่ะ ถนนหนทางสาธารณูปโภคเราก็มีให้พร้อมนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเนาะท่านไหนที่กำลังมองหาความคุ้มค่าของที่ดินค่ะแปลงนี้สมบูรณ์ค่ะสมบูรณ์มากๆเป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วไม่ต้องลุ้นเลยค่ะไม่ต้องลุ้นเลยสามารถที่จะเข้ามาดูชอบแปลงไหนก็นัดโอนได้เลยทันทีนะคะเป็นโฉนดแล้วนะคะไม่ต้องรอแบ่งเลยค่ะไม่ต้องรอแบ่งแยกไม่ต้องรอ โฉนดเลยโฉนดให้เห็นหน้าแปลงหลังแปลงได้เลยนะคะ นะคะ สวยๆเลยค่ะ ท่านไหนมีคำถามสงสัยสามารถสอบถามได้เลยนะคะ สามารถสอบถามได้ นะคะเผื่อแบบคำถามท่านอาจจะมีประโยชน์กับท่านอื่นๆที่กำลังจะมอง ที่กำลังจะดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ จริงอะเราไม่สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์ไปในตัวเนาะถ้าพิมพ์ได้อะค่ะก็จะใส่ผังแปลงให้ทุกคนได้เห็นไปด้วยกันนะคะ ค่ะแต่ตอนนี้ก็คือให้ดูบรรยากาศจริงให้ดู สถานที่จริงไปด้วยค่ะว่าเป็นแบบนี้เลยขับรถเข้ามาก็จะเห็น พื้นที่จริงแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ แต่ละแปลงก็คือทำรั้วไว้ให้สวยงามแบบนี้นะคะชัดเจนค่ะเป็นแนวแปลงตามโฉนดที่ดินเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีภาพวิดีโอมุมสูงให้อีกทีนึงนะคะเพราะว่าถ่ายไว้ละรอแค่ตัดต่อรอแค่ใส่แคปชั่นค่ะทุกท่านก็จะได้เห็นมุมสูงไปด้วยกันว่ารัศมี300 เมตร400 เมตรหรือมากประมาณ1 กิโลค่ะเป็นอะไรยังไงนะคะแล้วโรงเรียนอยู่ฝั่งไหนสนามบินอยู่ฝั่งไหนทางไหนไป หาดพลาทางไหนไปถนนสุขุมวิทก็จะได้เห็นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะขอบคุณค่ะแปลงนี้คือที่ดินแบ่งขายที่อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะขนาดแปลงเริ่มต้นที่210ตารางวานะคะสาธารณูปโภคพร้อมเลยค่ะไฟฟ้าประปานะคะราคาก็เพียงแค่ 9,000 บาทต่อตารางวานะคะท่านไหนสนใจซื้อที่ดินไว้เก็บนะคะซื้อที่ดินไว้ทำบ้านหรือซื้อที่ดินไว้เป็นของขวัญให้บุตรหลานนะคะแปลงนี้สวยงาม ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาชมกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เนี่ยค่ะที่ดินแบ่งขายเนาะ ที่อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะใกล้หาดพลาประมาณ3 กิโลเมตรนะคะแล้วก็ถนนพลาก็มีไฟฟ้ามีถนนข้างสนามบินค่ะก็มี ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ถ้ามาจากถนนสุขุมวิทก็เลี้ยวตรง ทางที่จะลงหาดพลาได้เลยค่ะหรือว่าจะมาทางถนนพลาที่ผ่านหน้าโรงเรียนสองภาษาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นะคะ สวยงามแปลงนี้ มีรั้วให้เรียบร้อยนะคะแปลงนี้ค่ะ เริ่มต้นที่210ตารางวานะคะราคาที่ 9,000 บาทต่อตารางวาค่ะตรงนี้ก็คือเป็นระดับดินที่เราปรับให้ได้ระดับเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งด้านในแต่ก่อนนะดั้งเดิมของตรงนี้ค่ะเป็นสวนยูคาลิปตัสนะคะเราก็ถอนรากถอนโคนแล้วหมดแล้วนะคะไม่เหลือเนาะก็จะมีแต่หญ้านี่แหละค่ะที่ให้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินนะคะก็จะเหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบปลูกต้นไม้เนาะปลูกผักปลูกอะไรแบบนี้ค่ะดินนี้สามารถปลูกได้เลยแล้วก็เป็นดินที่แน่นแล้วเนาะบางแปลงนี้ค่ะคือ247ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้คือ247เป็นสวนด้านในก็คือเราไม่ได้ปรับเพิ่มเลยเป็นดินดั้งเดิมเลยค่ะเราแค่แบบว่าปรับด้านแปลงด้านหน้าที่เป็นประมาณ253ตารางวาด้านหน้าเนี่ยเรามีปรับดินเพิ่มเพื่อให้เอาหมายถึงถมดินเพิ่มนะคะเพื่อให้ระดับดินจากแปลงหน้าเท่ากับแปลงด้านบนคือแปลงนี้ค่ะดังนั้นตรงนี้จะเป็นดินดั้งเดิมทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยแต่ตรงด้าน แปลงด้านหน้าเป็นดินใหม่นะคะก็สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยเหมือนกันแต่ระดับดินนะคะก็อาจจะมีการเซตตัวลงไปอีกหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเป็นดินถมใหม่ค่ะ นะคะ ตรงนี้อยู่ที่บ้านฉางค่ะ บ้านฉางระยองค่ะ อยู่หลังโรงเรียนสองภาษาบ้านฉางค่ะ สองภาษาบ้านฉาง เป็นขนาดเริ่มต้นที่ 210 ตารางวาค่ะ ราคาที่ 9,000 บาทต่อตารางวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ใกล้สนามบินอู่ตะเภานะคะ ใกล้หาดทลา ที่สำคัญก็คือใกล้โรงเรียนละค่ะ เพราะว่าตรงนี้เดินไปที่โรงเรียนประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ผังแปลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีโพสต์เป็นวิดีโอในหน้าช่องให้นะคะ เราไม่สามารถใส่คอมเมนต์ให้ทุกคนได้ ก็เลยเดี๋ยวถ้าท่านไหนสนใจ จะเห็นผังแปลงนะคะ ก็สามารถ โทรมาตามเบอร์โทรได้นะคะ ที่หน้าช่องค่ะ เบอร์เป็นเบอร์ไลน์ด้วยค่ะ นะคะแปลงนี้เรายินดีรับนายหน้าด้วยเหมือนกันนะคะ ท่านไหนที่มีเพื่อนแนะนำมีญาติแนะนำหรือมีคนรู้จักแนะนำอะค่ะ สามารถแนะนำมาซื้อได้นะคะ ถ้าเราสามารถที่จะปิดจบกันได้ก็รับค่าคอมเต็มๆไปเลยค่ะ ได้ค่าคอมเต็มๆเลยนะคะตรงนี้ เป็นโฉนดพร้อมโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถที่จะ ขอดูหน้าโฉนดแต่ละแปลงได้ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เราทำรั้วไว้ให้ชัดเจนนะคะ แนวรั้วก็คือเป็นแนวผังแปลงตามรูปแปลงในโฉนดเลยค่ะ ท่านไหนที่สนใจแปลงนี้สามารถเข้ามาดูได้ ถ้ามาจาก หน้าโรงเรียนสองภาษานะคะ ขับเข้ามาตามถนนข้างโรงเรียนได้เลย แล้วก็จะมาเจอ JB Apartment ขวามือค่ะ ขับเข้ามาที่ถนนผ่านหน้า JB ได้เลยนะคะ แล้วก็มองขวามือจะเห็นแนวแปลงที่มีรั้วคาวบอยสีขาวแบบนี้แหละค่ะ นั่นคือแปลงที่เราแบ่งขายตรงนี้เลย ขับรถเข้ามาได้เลยค่ะ ถนนตั้งแต่ทางเชื่อมเข้ามาแน่นใน8 เมตรเลยนะคะ ความกว้างของถนนค่ะ เป็นถนนสาธารณะแล้วเรียบร้อยนะคะ ท่านไหนที่แบบว่ามาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามได้ค่ะ นะคะที่ดินแบ่งขายสวยๆเลยค่ะ บ้านฉางระยองนะคะ บ้านฉางระยองก็ถือเป็นที่ดินที่แบบ ได้ประโยชน์จากสนามบินอู่ตะเภานะคะตอนนี้เนาะ ทำให้ราคาเนี่ยบางแปลงก็จะพุ่งสูงขึ้นไปแล้วนะคะ แต่แปลงนี้ก็ 9,000 บาทต่อตารางวาค่ะ เฉลี่ยแล้วก็ 3,600,000 บาทต่อไร่นะคะ โอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมวันนี้กันค่ะ ก็หวังว่าแปลงนี้จะเป็นอีกแปลงหนึ่งที่สามารถให้แบบเป็นทางเลือกให้กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังจะมองหาที่ดิน มองหาความคุ้มค่าของที่ดินนะคะ เพราะว่าราคา 9,000 บาทต่อตารางวาเนี่ย ถือว่า 3,600,000 บาทต่อตาราง3,600,000 บาทต่อไร่ ถือว่าเป็นราคาที่แบบค่อนข้างจะหายากเหมือนกันเนาะ แต่ว่าด้วยความที่แปลงนี้ค่ะมีข้อจำกัดในเรื่องของทำเลด้วยนะคะ ต้องบอกตามตรงเลย เพราะว่าเป็นถนนในซอย ไม่ใช่ถนนหลักนะคะ แต่เป็นถนนในซอยที่สามารถที่จะเข้าออกได้ 2 เส้นทางหรือ 3 เส้นทางเลยก็ว่าได้ค่ะ จากถนนหลักคือมาจากถนนพลาก็ได้ หรือมาจากถนนข้างสนามบินก็ได้ แล้วเข้ามาในซอยอีกทีนึงนะคะ ชัดเจนมากๆ แปลงนี้เรามีรั้วคาวบอยสีขาวให้เห็น เป็นรูปแปลง เป็นรูปผัง เป็นรูปแผนที่แปลงที่มันตรงตามโฉนดค่ะ แต่ละขนาดก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ 2 งานขึ้นไปนะคะ มี 3 แปลงที่สามารถรวมแปลงได้เป็นขนาดประมาณ 2 ไร่กว่านะคะ สามารถที่จะรวมแปลงได้เลยค่ะ แล้วก็พอรวมแปลงเสร็จแล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยงามได้ถนน2ฝั่งนะคะ ถือว่าเป็นแปลงที่ดีขึ้นแล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะ ในราคาเดิมค่ะ 9,000 บาทต่อตารางวานะคะ ไฟฟ้าประปาก็มีให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าซื้อเสร็จแล้วก็แค่ไปขอมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเข้าหน้าบ้านได้เลยค่ะ สนใจแปลงนี้ก็อย่าลืมติดต่อเรามานะคะ แล้วก็ท่านไหนที่อยากจะเข้ามาดูพื้นที่ตรงนี้ สามารถเข้ามาดูได้เลยทั้งเช้ากลางวันเย็นนะคะ อยากให้เข้ามาดูตอนเย็นด้วยค่ะ เพื่อจะได้เห็นว่าไฟส่องสว่างที่ถนนนะคะ มันมีอยู่ตลอดเส้นทางเลย แล้วก็ชุมชนแถวนี้ถือเป็นชุมชนอยู่อาศัยที่ยังเบาบางอยู่นะคะ บ้านเรือนแถวนี้ก่อนจะเข้ามาในแปลงก็มีบ้านเรือนอยู่อาศัยแล้ว ถ้ามาจากหลังโรงเรียนสองภาษาตรงนั้นก็จะมีทั้งอพาร์ตเมนต์ มีทั้งโครงการบ้านจัดสรรแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็รองรับการขยายตัวของที่อยู่อาศัยเหมือนกันนะคะ ท่านไหนที่มาจองก่อนตอนนี้ก็ยังถือว่าได้ราคาดีนะคะ เพราะว่าแถวนี้ราคานี้แทบจะหาไม่ได้แล้ว หรือไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่ลูกค้าจะได้ประโยชน์จากราคา 9,000 บาทต่อตารางวานั่นเอง เป็นราคาพร้อมโอนค่ะ ไม่ได้มีเสียค่าเพิ่มเติมใดๆแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามีเพื่อนแนะนำมาเนี่ยค่ะ เรามีค่าแนะนำให้ 3% นะคะ นี่คือเป็นโบนัสให้ค่ะ หรือท่านไหนที่ซื้อเองค่ะ ก็มีส่วนลดให้ที่ 3% เป็นส่วนลดเริ่มต้นนะคะ ที่ 3% เลย ถือว่าเป็นส่วนพิเศษให้นะคะ ส่วนลดอย่างอื่นก็ค่อยมาคุยกันนะคะ ขอให้ลูกค้าชอบนะคะ ความชอบเป็นประเด็นหลักเลย เรื่องราคาเป็นเรื่องรองนะคะ สำหรับที่ดินตรงนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่แบบว่าเข้ามาชมกันค่ะ ฝากติดตามช่องนะคะ แล้วก็สนใจที่ดินแปลงไหนที่เราโพสต์ลงไปค่ะ ก็สามารถสอบถามได้ ทุกๆแปลงที่เราโพสต์ลงไปเนี่ยค่ะ เรามีค่าแนะนำให้หมดเลย เฉพาะแปลงที่เราแบ่งขายค่ะ เรามีค่าแนะนำให้ 3% ทุกๆแปลงนะคะ ส่วนแปลงอื่นที่มี เพื่อนๆฝากขายหรือมีคนรู้จักฝากขายตรงนั้นก็อาจจะมาแชร์ค่าคอมกันนะคะ แต่แปลงที่เป็นแปลงแบ่งขายค่ะ เป็นแปลงที่ทำเอง ดูแลเองบริหารเองก็คือจะได้ค่าคอมทุกๆท่านที่ 3% เต็มนะคะ ส่วนส่วนลดต่างๆก็สามารถคุยกันได้เลยนะคะ ยิ่งเหมาแปลงเนี่ยค่ะ ยิ่งมีส่วนลดได้เยอะนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สนใจแปลงไหนก็ติดต่อเรามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ